สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องนาจ เต็งหนามพาชมไก่นะครับ หรือนาจซุ้มปอพาวลินนะครับ วันนี้ผมก็พามาอยู่ที่ซุ้มหนุ่มลำปางนะครับ อันนี้ก็คือคุณหนุ่มลำปางนะครับเจ้าของซุ้มนะครับสวัสดีคุณหนุ่มอีกครั้งครับอ่าวันนี้เราก็พอดีได้เดินทางผ่านมาทางนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับเอกครับ
แล้วก็ผมจะ มาขอจีบสู่ขอไก่ตัวหนึ่งนะครับ ของคุณหนุ่มเขานะครับ ก็จะมี ส่วนมากก็ตอนนี้ตอนนี้ที่นี่ก็จะเป็นลูกของเจ้าเฟยหง เฟยหงนี่ก็เป็นลูกเจ้าเจริญทอง
เจริญทองครับ
ลูกเจริญทองนะครับก็
เจริญทองลูกแม่ศูนย์สาม
แม่ศูนย์สามใช่ไหม
ครับ
อ๋อเจริญทองศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งนี่ศูนย์หนึ่งนี่เจริญทองเป็นแดงคิวบาใช่ไหมครับ
ครับ ศูนย์สองน่าจะแสน
ศูนย์สองก็จะเป็นแสนเก่ง
แสนเก่ง
ศูนย์สามนี่แม่ศูนย์สามก็เป็นเฟยหง
ครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วไอตัวเจ้าไมนูตัวที่ชน หก เอ็ม นะนั่นแม่ศูนย์เลย
ก็ ไม่
ศูนย์สี่ป่ะ
น่าจะใช่มั้งผมไม่มีความรู้เลย
จำผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ <laughs> คือตอนนี้เราต้องต้องพูดถึงว่าสายเลือดนะครับ สายเลือดที่ดีตอนนี้ ในเขตภาคเหนือไม่ว่าจะซุ้มใหญ่ซุ้มเล็กนะครับ คือเป็นที่ยอมรับนะฮะสำหรับสายเลือดเจริญทองนะครับ ข้อมันมันมันข้อดีคือเจริญทองเนี่ยมันจ่ายลูกไม่ว่าจะลงกับแม่ไหนคือได้เล่นนะครับ แต่ส่วนมากตอนนี้ผลงานนะครับ คือลูกของเขาเนี่ยออกมาได้ชนระดับเงิน เอ็ม เกือบหมดเลย เงิน เอ็ม เนี่ยเยอะเยอะมากเลยเยอะเยอะ เยอะจนถึงกับเยอะมากแล้วนะแล้วก็ต่อสายเลือดไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหลานใช้ได้หมด
รุ่นหลาน
อันนี้อย่างอย่างของคุณหนุ่มตอนนี้ที่
จะเป็นรุ่น หลาน
รุ่นหลาน
ครับ
ที่เราพัฒนาขึ้นใหม่ แต่เป็นเฟยหงเนี่ยเป็นรุ่นลูก
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็พัฒนารุ่นหลานออกมาก็ได้เล่น
ได้เล่นได้เล่นทุกแม่เลยครับ
ทุกแม่เลยใช่ไหมฮะอันนี้คือการจ่ายคือข้อดีของการจ่ายจ่ายลูกนะครับ สายเลือด ต้องพูดว่าสายเลือดเจริญทองเนาะ
ใช่ครับ
ต้องยกยกเครดิตให้เจ้าเจริญทองนะครับเป็นไก่ที่ จ่ายเลือดส่งลูกส่งหลานส่งเหลนคือมันได้เล่นตลอดนะครับเนาะอันนี้ก็คือ
ชั้นหลานก็ดี
ฉลามก็ยังดีใช่ไหมฮะ
เมื่อเช้าเห็นแจ้งมาว่ามีชนที่เพชรนบุตรหนึ่งแสนหนึ่งแสน
วันวันไหนครับ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นแม่ฝากผสม
แม่ฝากผสมก็เป็นลูกของเฟยหง
ใช่ครับเห็นเขาแจ้ง
ลูกเฟยหงแม่ฝากผสมอ๋อก็คือจะไป ชนที่
สนามเพชรนบุตร
ออกออกทำการแสดงที่เพชรนาบุกเชียงใหม่พรุ่งนี้
เจ้าของก็ยังไม่เปิดว่าเป็นตัวไหนเขาบอก
ยังไม่เปิดมาเป็นตัวไหนแต่ว่าเป็นแม่ฝากผสมกับเฟยหง
แต่ครับแต่รู้ละใช่ครับ
อืมครับเนี่ยครับผมก็เลยอยากจะ อ่าเพื่อนๆสังเกตดูไหมทุกคลิปนะครับทุกซุ้มที่ผมพาไปอ่ะจะต้องมีสายเลือดเจริญทองติดกันทุกซุ้มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโชคพระคินไม่ว่าจะเป็นปลาทานเหนือ ไม่ว่าจะเป็นของออสของหลวงนะครับและอีกหลายซุ้มนะครับซุ้มเล็กที่ผมไม่ได้เอ่ยอีกหลายซุ้มพอไปมันต้องมี นะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไก่นะครับชอบไก่พม่าไก่เตะไก่แข้งหน้านะฮะถ้าชอบอยากสนใจและอยากติดตามคุณหนุ่มลำปางนะครับ ก็สามารถเข้าดูใต้คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์กลุ่ม
ครับใช่ครับ
ลิงก์กลุ่มของคุณหนุ่มแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็กดเข้าไปในกลุ่มไปเป็นเพื่อนแล้วก็สอบถามกันว่า อยากจะได้ไก่รุ่นไหน หรือจะฝากผสมเจ้าเฟยหง อยากจะได้ลูกเขา รุ่นไหนแบบไหนยังไงก็ลองสอบถามคุณหนุ่มดูนะครับเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาให้คุณหนุ่มพาเดินดูรอบๆนะครับ ว่าลูกหลานเขาเป็นยังไงบ้างอันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวพาเดินดู
อ่ากล้องกล้องลองส่งไปที่ถ้วยรางวัลอันนี้ก็เป็น ถ้วยรางวัล ที่อันนี้อันนี้เก็บมากี่กี่เดือนกี่ปีแล้วยังไงแล้ว
สิบปีได้แล้วครับพัฒนา
อันนี้สิบปีใช่ไหมอันนี้ก่อน
ครับพัฒนาเองกับมือครับ
พัฒนาไก่เองกับมือ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นผลงาน
ถ้วย ใช่อันนี้ผลงาน
ประมาณสิบปีนะฮะก็ถือว่าถ้าเป็นบางซุ้มก็เยอะนะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็เน้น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 เลยเนาะถ้าเยอะกว่านี้บางทีเขาจะหาว่าเราโกหกเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เขาจะหาว่าเราโกหกเอาเอาเรื่องจริงนะเอาก็มีประมาณนี้สักปีก็จะมีในนี้ก็จะมีถ้วยรางวัลก็อย่างเจ้าวันนี้ผมจะมารับตัวเจ้าทองยิงดาวนะครับผมก็จะมีถ้วยตัวนี้เนาะไม่เป็นไรครับไม่ต้องเปิดก็ได้
ครับ เรื่องของ เปิดไหมครับ
ไม่ต้องเปิดครับ
ตัวนี้
ก็จะมีถ้วยตัวนี้นะครับของเจ้าทองยิงดาวนะครับเนาะตัวนี้ถ้วยหนึ่งแล้วก็อันนี้ถ้วยหนึ่งใช่ไหมครับ
อยู่ด้านล่างอีกถ้วยครับ
ชนะเงินแขนนะฮะสองถ้วยนะครับของเจ้าทองยิงดาว เนี่ย นะฮะก็วันนี้จะมารับตัวเจ้าทองยิงดาวไปนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจสายเลือดนะครับทองยิงดาวเดี๋ยวค่อยติดตามดูในคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมให้คุณหนุ่มพาไปดูไก่กันครับ
ดูดูด้านล่างครับ
ไป เดี๋ยวขอขอขอชมตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นตัวไหนยังไงครับคุณหนุ่ม
ตัวนี้เป็นชั้นหลานเจ้าเฟยหงครับ
ตัวนี้เป็นชั้นหลานใช่ไหมครับ
ชั้นหลานครับ
อ๋อชั้นชั้นชั้นหลาน
พ่อคือเจ้าทองบุษบา
ชั้นหลานเคยหงอ่ะอ่าเปิดอ่าให้ส่งดูใกล้ๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอะไร
ตัวนี้เป็นชั้นหลาน จับให้ดูไหมครับ เขา
ตัวนี้ชื่ออะไรนะฮะ
ยังไม่มีชื่อนะครับแต่รอชนะ
ยังไม่มีชื่อนะครับ เป็นเป็นชั้นหลานเฟยหง
ใช่ครับแม่เป็นลูกเฟยหง
แม่ลูกเฟยหงก็ออกมาก็ยังได้เล่น
ครับได้เล่น
อืมมันให้ลูกดีแล้วมันสวยเนาะ
ครับ
เนี่ย
มัน
นี่ครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็อาบน้ำอยู่
เอกลักษณ์ ตัวรักเลย
นี่ตัวรักนะครับตัวรักตัวนี้ผมมาสู่ขอนะครับมาสู่ขอตัวนี้นะครับคือเจ้าทองยิงดาวนะครับ
ครับ
นะฮะเจ้าทองยิงดาว
วาสนาดีครับตัวนี้ครับตัวรักเลยครับ
ลองจับคุณหนุ่มลองจับออกมาดูแข้งนี้ วันนี้มาจีบสู่ขอตัวรักของคุณหนุ่มเลยนะครับ นี่ฮะเจ้าทองยิงดาวนะครับดูความหล่อใกล้ๆชนมาไม่เจ็บก็คือ
ชนมาไม่เจ็บเลยนะครับ
ทำการแสดงไฟแรกให้ถ่ายหน้าใกล้ๆแข้งสวยๆคุณหนุ่มจับไปจับนิ่งนะจับนิ่งๆนะ
จับแข้งครับดูแข้งนะครับ
ใบหน้าใบหน้าขวาซ้าย ตัวนี้คือเจ้าทองยิงดาวที่ผมมาสู่ขอนะครับเนาะคือ อ่าชนะเงินแขนนะทั้งสองเที่ยวนะครับเจอไก่เก่งนะครับเจอไก่เก่งเที่ยวแรกนี่ก็ปะทะกับพ่อเลี้ยงสุทินที่แม่เสลียงนะครับเล่นกันดุเดือดเลยนะฮะ
ครับ
เตะจนยอมเตะจนร้องขอเลยครับเตะจนร้องขอชีวิตเลยนะครับตัวนี้ พอมาเที่ยวแรกนี่ทำการแสดงที่สนามเพชรน้ำบุก
ใช่ครับ
ครับ เงินแขนนะครับมาเที่ยวที่สองก็เงินแขนอีกมาทำการแสดงที่สนามแม่ออน
ครับ
อ่าเที่ยวที่สองไปเจอไก่เจอไก่บุกเลยเนาะ
ใช่ครับพม่าแต่ง
เจอพม่าแบบแต่งแต่งตัวมาหลอกเราเนาะ
ครับคล้ายๆ ครับ
จริงๆแล้วอะตัวเนี้ยชอบชนไก่
ชอบ ชนไก่ถอยครับ
ไก่ถอย
ถ้าถอยเตะตายเลยครับ
ถอยเตะตายเลยถอยนะครับคุณหนุ่มบอกถอยแล้วเตะตายแล้วเตะเตะส่งเข้ามุมเลยนะตัวเนี้ยนะ
ครับ แต่วาสนาเขาเจอแต่ไก่เดินครับ
เจอแต่ไก่เดินเนาะอ่าเจอแต่ไก่เดินแต่ก็ เอาชนะได้ทุกเที่ยว
ถ้าเจอไก่ถอยนี่เป็นยอดไก่แน่นอนครับถ้าเจอถอยนะ
จะถอยนะเป็นยอดไก่เลยนะ
ครับ ครับเป็นยอดไก่นะ
เตะส่งเข้ามุมเลยนะดูแข้งสวยไหมครับ ดู ดูแข้งจะชัดเลยครับนี่ครับ เกล็ดแข้งของเจ้าทองยิงดาวนะครับ สีทาตอยังไม่ลบเลยนะครับ นี่ พอชนะหน้าหายผมก็ตามมาจีบเลยนะฮะตอนนี้วันนี้เดี๋ยวจะ ไปสู่ซุ้ม นาจเต็งหนามนะครับพี่โลกนะครับ เดี๋ยวเก็บเข้าร่มไว้เลยก็ได้ครับเก็บเข้าร่มไว้เลย
ครับ พาไปชมเฟยหง
เดี๋ยวเก็บเข้าร่มไว้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวพาไปชมเจ้าเฟยหงกันครับ นี่คือพ่อ นะครับ ทองยิงดาวเป็นลูกเฟยหงเนาะ
ครับ
อ่าดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆอ่าไอ้มาตรงนี้เลยเข้า
มุมนี้ มุมนั้นไม่แจ่ม
มืดเหรอมืดเหรอ เห็นไหมชัดไหม นี่คือเจ้าเฟยหงนะครับ ชัดไหม
เลย
นี่เจ้าเฟยหงนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตัว ตอนนี้ก็อายุกี่ปีครับ
สามปีหน่อยๆครับ
สามปีดูแข้ง นี่ครับ เจ้าเฟยหงนะฮะตัวจริงเสียงจริงนะครับ ลูกเจริญทองนะฮะ โอ้โหสวยนะครับ สีสีเป็นสี สีคูเลยอะสี
ให้ลูกไม่เลือกแม่ครับ
เขาเรียกว่า
แม่ไหนก็มาได้
เนี่ย
<laughs> หัวดิ้นตีนไหล
เนี่ยครับเห็นไหมฮะ สายนี้มันดีตรงนี้ครับ ให้ลูกไม่เลือกแม่ นะครับ หัวดิ้นตีนไหลนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ต้องต้องพูดถึงพันธุกรรมมันดีเนาะสายเลือดมันดี
ครับเพราะเราดูจากแม่ฝากผสมครับ
แม่ฝากผสมต้องดี
มาซ้ำนะเต็มเต็มล็อกผมเต็มตลอดเลย
ซ้ำหน้าเดิมเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห มันให้ลูกดีเนาะต้องยอมรับการจ่ายลูกพันธุกรรมมันดีเนาะ
ใช่ครับ ดูเกล็ดแข้งจะดี
จ่ายลูก ถึงหลานถึงเหลนเลยเนาะไก่พวกนี้ ต้องยอมรับจริงๆเราจะเอาไปเติมกับสายไหนก็ได้ไก่อย่างเงี้ยเนาะเอาไปเติมกับแม่สายแข้งลึกๆเจ็บๆก็ยิ่งดีใหญ่
ต้องดูตัวนั้นนะครับตัวนั้นเป็นหลาน ใช่ครับ ใช่ครับยิ่งดีครับ
ยิ่งดี โอ้โหนี่ครับเจ้าเฟยหงนะครับ โอ้ หล่อจริงนะฮะเฟยหง ลูกเจ้าเจริญทองนะครับ บวกแม่ศูนย์สามนะครับ มีผลงานแน่นอนนะฮะสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี มือใหม่นะครับ หรือมือเก่าที่พัฒนาเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนสายเลือดแล้วเปลี่ยนสายเลือดอีกผมแนะนำนะครับ สายเลือดเจริญทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกพ่อไหนขอให้เป็นสายเลือดเจริญทองเอาไปทำได้เลยนะครับนี่เจ้าเฟยหง อ่ะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปดูรอบๆครับ พวกนี้คือตัวไหนฮะเอ่อตัวนี้คือ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้อีกตัวครับ
อีกตัวหนึ่งที่ผมมาสู่ขอนะครับ
ทีแรกตั้งใจจะออกชนพรุ่งนี้ครับ
อ่า ตอนแรกว่าจะออกทำการแสดงพรุ่งนี้นะครับ เลยผมขอแบ่งแล้วก็เลยสู่ขอหักคอตัวนี้ไปด้วยนะครับสองตัวกับเจ้าทองยิงดาว ตัวนี้น้ำหนัก สองจุดหกถึงเจ็ด
เดี๋ยวดูเกล็ดแข้งนะครับ
นะครับ ครับอาจับมาดูเลยฮะ มานี้นะมาถึงแจ้งเลย นี่ครับ ตัวนี้ พ่อเขาคือตัวไหนนะคุณหนุ่ม
ตัวนี้ก็เป็นลูกเฟยหงเลยครับ
อ๋อลูกเฟยหงเนาะพ่อพ่อเฟยหงผมก็ลืมไม่จะจะถามว่าแม่แม่ตัวไหนถ่ายหน้าใกล้ๆถ่ายหน้าใกล้ๆดิ
แม่เขาเป็น แม่ก็เป็นพัฒนาร่วมกับเสียไกลครับเสียไกลก็เป็นพรรคพวกของหนุ่มเชียงใหม่ ก็คือสายแม่เป็น
อ๋อ
พม่าตีไทย
พม่าตีไทย
ครับกระดูกดี
ตัวนี้ก็คือหัวดิ้นอย่างที่บอกชอบตีไก่เดินไก่บุก
ใช่หัวดินตี ชอบตีไก่เดิน
นี่ครับไก่เดินไก่บุกนะครับนี่ไก่หนุ่มนะครับไก่ชนขวบ
จริงๆต้องรอพรุ่งนี้ก็ได้ให้ผมออกจากโลก
<laughs> ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วตอนนี้ผมตอนนี้ผมสู่ขอไปแล้วนะครับหักคอไปแล้ว
ข้อดีข้อดีของเฟยหงก็คือเนี่ยครับจ่ายลูกเกล็ดแข้ง
ใจลูก
เกล็ดแข้งดีแข้ง
เกล็ดแข้งดีแข้งสวย
ครับสวยครับใช่ครับ
อ่า แล้วก็ไม่ว่าแม่ไหนก็ไม่ทิ้งเลย
ใช่ครับไม่ได้ทิ้งได้เล่นทุกแม่ครับ
ได้เล่นทุกแม่เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นแม่ที่เราเลือกมาอย่างไรก็ได้เล่นหมด
ใช่ครับดูที่อาบน้ำก็รู้ครับลูกไปหงนั้น
โอ้เนี่ยครับตัวนี้ผมขอแบ่งไปตัวหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้เขาจะชนวันพรุ่งนี้นะฮะจะออกทำการแสดงก็เลยขอแบ่งไปครับ
โดน
<laughs> โดนปนไปแล้วฮะ นี่ครับลูกไฟหงส์ทั้งนั้นเลย
ครับ
ไปเราพาไปดูด้วย
ไปดู
ตอนนี้กำลังจะทำ
ครับ
ล็อกเพิ่ม ล็อกเอาไว้ผสมหรือล็อกปล่อยปล่อยเดินเหรอฮะ
ตัวนี้เก็บล็อกไว้เลี้ยง ทำการแสดงอะครับ ไว้เลี้ยงชนอย่างเดียว
อ๋อเอาไว้ปล่อยถ่วงเป็นเล้าถ่วง
ครับใช่ครับ
เอาไว้เป็นเล้าถ่วงแล้วก็มีตะคอนมีตะคอนให้โดดยิ่งดีเนาะ
ครับ
มีตะคอนให้โดดแจ๋วเลย นี่ครับ
ก็
ชุดนี้จะเป็นลูกหมดเลย
ลูกครับ ลูกไปหงหมดเลย
ลูกไฟหง
ยกเว้นตัวนี้ไม่ใช่นอกนั้นนอกนั้นใช่หมดเลยครับ
ลูก อ๋อน้องนี่ใช่หมดไอ้ตัวนี้ไม่ใช่อ่านี่ครับดูดู อ่าเจาะไว้ใกล้เลยครับ ตากล้อง
เอกลักษณ์ก็คือสีเหมือนกันทุกตัว
สีแทบจะเหมือนกันทุกตัวนะครับสำหรับลูกเจ้าเฟยหงนะครับ แต่แม่ไหนแม่ไหนบ้างก็แม่หลายสายอะเนาะ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยปิดนะเดี๋ยวค่อยปิดหน่อย นี่นะครับลูกเจ้าเฟยหงอาถ่ายใกล้ๆดิ สวยจังแต่ละตัวสวยจริงๆนะครับ
สวยครับเกล็ดแข้งก็ดี
ลูกเฟยหงสายเลือดเจริญทองนะครับสีจะเป็นไก่สีสวยจริงๆนะครับ สีประดู่สีประดู่แดงนี่ฮะนี่ นี่ก็ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช้ทุกตัวครับ
ใช่ตัว
เอกลักษณ์ก็คือน้ำขนดีครับ
น้ำขนดีเนาะโอ้แข้งสวยทุกตัว แล้วเกล็ดเกล็ดแข้งมันสวยด้วยมันให้ลูกเกล็ดแข้งสวยนะไม่ว่าจะแข้งดำหรือแข้งเหลืองมันจะสวย
ใช่ครับ เกล็ดแข้งดี
อืม
เกล็ดแข้งดีท้องแข้งหลังแข้งจะดีครับ
ครับนี่ดูนี่ เดี๋ยวผมอาจจะปิดไม่แน่นนะแต่ผมอาจจะปิดไม่แน่นคอยดูให้หน่อยนะครับ อืม นี่ไก่หนุ่มใช่ไหมฮะหนุ่ม
ใช่ไก่หนุ่มครับแต่ตัวนี้
อันนี้ล้าวล้าววิ่งอันนี้ล้าวถ่วง
เราถ่วงไว้ออกกำลังครับใช่ครับ
ล้าววิ่งมาราธอนนะครับ ล้าววิ่งมาราธอนให้ตากแดดนะฮะวิ่งไปตากแดดไปนี่ อากาศ <laughs> เรื่องแรกคืออากาศมันหนาวเราก็ปล่อยได้ชั่วพักชั่วครู่เนาะ <laughs> แซวเล่นแซวขนมเลย
ดู
นี่ครับ
ดูลูกตัวครับ
อันนี้เป็นลูกและหลานครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นหลานแล้วครับ
ชั้นหลาน
ตัวนี้เป็นลูกเจ้าดูเล็ก
ดูเล็กเป็นลูกเฟยหง
นี่ก็ดูเล็กบวกแม่ลูกสาวเฟยหงครับ
อ๋อนี่ชั้นหลานละ
ครับ
อ๋อ
ดูเล็กก็เป็นลูกสาย เอฟ สิบหก
นี่อันนี้นี่ก็ใช่ใช่ไหมครับ
นี่นี่ลูกเลยครับเพิ่ง
อ๋อลูกเฟยหงใส่แม่
เพิ่งชนตอนอาทิตย์วันเสาร์นะครับที่สนามเพชรนาบุกครับ
เหรอครับ อ๋อชชนะ
พอดี
ชนะมาที่เพชรนาบุกแล้ว
ครับพอพอพวกกันเอาไปแล้วก็ชนะปุ๊บส่งมาให้เลี้ยงชนแพงครับ
ส่งเลี้ยงชนแพงเลยอันนี้ก็คือลูกของเฟยหง
ลูกเลยครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ลูกครับ
ตัวนี้ก็ลูกนะครับแต่แม่แม่ต่างแม่เป็นสีเทานะแม่หม่ง
ใช่ครับนี่เป็นคู่เกิดกันครับ
อ๋อสองตัวนี้เขาเกิด ตัวนี้ตัวนี้เตะเยอะไหมครับ
ก็เป็นไก่แข้งดีนะครับเพราะแม่มันเป็น คู่เกิดเจ้าเทาบุษบาก็คือเป็นเป็น number one บวกเยียงอนนะครับ มันมีกระดูกขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อ มีกระดูกโครงสร้างขึ้นมาก็
ใช่ครับ
ลูกเตะจะลดน้อยลงแต่เบอร์แข้งจะมาเพิ่ม
แต่ถ้าเจอเขาถอยก็น่าจะเตะเยอะครับ
เตะเลยเตะอีกเหมือนกันนี่
แต่ช่วงนี้ที่สนามนี่เขาไก่เดิน
ตัวนี้ ตัวนี้คือเจ้าดูยิงดาวนะฮะอันนี้เจ้าดูยิงดาวเป็นพี่ของเจ้าทองยิงดาวนะครับ
ครับ
ตัวนี้
นี่ก็เข็มขัดสองเส้นเหมือนกันนะครับ
เข็มขัดสองเส้นเหมือนกันนะครับไอเนี่ยตัวนี้ก็ลูกลูกเฟยหงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าดูยิงดาวเป็นพี่เจ้าทองยิงดาวนะครับ เนี่ย นะดูดูแข้งนะครับ
อันนี้ดูเกต
ดูแข้งไหมตัวนี้เกล็ดแข้ง นะครับ ตัวนี้เข็มขัดสองเส้นเหมือนกันนะครับ พิเศษคือตัวนี้ตีตาตัวนี้นะฮะตีตาที่ที่ผม
สองเส้นหลัง ข้างหลังครับหลังแข้ง
ครับ ตัวนี้ตีตาสองไฟนี่สามตา
สองไฟสามตาครับ
ครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าดูยิงดาว
ดูยิงดาวครับ
ดูยิงดาว
นี่หางยังยาวไม่สุดนะครับ
หางยาวไม่สุดเนาะอีต้นชนนะหางยาวมากนะ
ใช่ครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็สุดครับตัวนี้ยังไม่สุดครับ
หางยาวมาก นี่ครับก็ต้องติดตามนะสายเลือดเจ้าเจริญทองนะครับเนาะ โอ้ ดีมากเลยครับ ไปอันนี้คือกรงอันนี้คือเอาไว้ปล่อยปล่อยเดิน
กง ครับใช่ตอนเช้าๆก็ปล่อยเดินครับ
ปล่อยเดินย้าย ปล่อยเดินย้ายนะ เดี๋ยวไปดูแล้ว ปล่อยกันนะครับ ที่ผสมเห็นว่ามีอีกที่หนึ่งที่ปล่อยไว้ตรงนู้น
นี่อยู่อีกสามที่ครับ
อีกสามที่
ล็อกผสม ครับ
ที่ผสมไว้แล้วไปปล่อยนะโอ
ใช่ครับล็อกผสมยังมีสามที่ครับ
้ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาชมนะฮะอันนี้เราทำเป็นคลิปยาวรวดเดียวกัน
ใช่ แต่ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ก็เป็น
อันนี้อันนี้คืออะไรบ้างครับ
นี่เป็นไก่ที่ผมเพาะไว้เองอะครับ
จ่อลง
นี่ก็เป็นตอนนั้นพักพวกซื้อมาแม่ไก่นี้เป็น ลูกอินทรีดำเลยนะครับ ตัวนี้กิฟปิกเป็นอินทรีดำของสอสนันครับอินทรีดำเขียวมรกต
แล้วก็มาไขว้กับ
มาไขว้ตอนนี้ผมผสมกับเทานัมเบอร์วันไว้ครับเพื่อจะเอาตัวเมียไว้รอใส่เฟยหง
อ๋อ อ๋อ ก็คือเดี๋ยวรออีกชั้นหนึ่ง
ครับเพราะนัมเบอร์วันนี้เอกลักษณ์ก็คือเป็นไก่แข้งหน้าจัด
แกะง่ายจัด
แล้วเราได้กระดูกของ ซอสนั่นมาครับ นี่เป็นอีซีดำเลยครับ
อืม อินทรีดำเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาลูกสาวชุดเนี้ยรอไว้เจอกับเฟยหง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าชุดนี้เป็นลูกสาวดูเล็กครับ
โอเคน่าติดตาม
ที่ว่าจะขึ้นเป็นแม่หลัก
น่าติดตามแล้วแล้วพวกนี้ล่ะครับ
นี่เป็นลูกสาวดูเล็กเลยครับ
ลูกสาวดูเล็ก
ครับ
ดูเล็กดูเล็กนี่เป็นลูกเจ็ดลูกเฟยหง
ดูเล็กนี่เป็น ดูเล็กเป็นลูกสาย เอ็ม สิบหก ครับ ตัวที่ขายให้สารพีชอไป ผมก็พัฒนาครับ
โอ้นี่ลูกสาวทั้งหมดเลยฮะ
ชุดเดียวกันครับ ตัวผู้ดีผมก็เลยเก็บไว้ขึ้นเป็นแม่หลักเลยครับ เพราะว่าแม่เขาชุดนี้เป็น
อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มผสมบางอย่างหรือเป็นไก่สาว
ยังครับเพิ่งเอาเก็บไข่สาวทิ้งก่อนครับ
เก็บไข่ทิ้งก่อน
ต้องเอาเก็บทิ้งให้หมด
แล้วอย่างนี้เราไปเอาไปลงกับทองยิงดาวได้ไหมฮะเอาไปไขว้กับทองยิงดาวจะชิด
ได้หมดเลยครับ เพราะนี่ไม่ชิดครับ
ไม่ชิดใช่ไหม
เพราะนี่ผมทำไว้ให้มีกระดูกโตมาอีกนิด
อ๋อนี่นะ
แล้ว ดูเล็กเขานี้จะมีผลงานอยู่ตลอดเลยครับ
อืมถ้าเป็นไก่สาวอย่างนี้เดี๋ยวถามถามแทน
หรือว่า ถ้าเน้นแข้งหน้า
อ่า เอฟ ซี นะครับที่ติดตามถ้าไก่สาวพวกนี้รุ่นเนี้ยไก่สาวที่ทำขึ้นมาเนี่ยแบ่งปันตัวละเท่าไหร่
ทุกในกลุ่มมีอยู่สี่ใบเทาครับ
กี่ใบเทา สี่ใบเทา
ครับ ราคาเริ่มที่สี่ใบเทาครับ
เริ่มที่สี่ใบเทาใช่ไหมอ๋อสี่ใบเทา
เป็นชุดพัฒนา
นี่ชุดพัฒนาผ่ากระดูกแล้วเนาะ ก็จะเป็นไก่
เตรียมใส่เฟยหงนี่เก่งแน่นอน
มี ตัวนี้นะ
ผมตั้งใจครับ
ถ้าใส่กับ
ใช่ครับผมพัฒนาเพื่อจะปั้นเป็นแม่หลักแล้วผสมเฟยหงไว้ครับ
ดู แล้วลงกับทองยิงดาวก็คิดว่าไม่พลาด
ไม่พลาดครับ
ไม่พลาดโอเคอันนี้นะครับ
เพราะว่าเราปั้นมาเอง นี่ก็
อันนี้นะครับ
แม่แม่นี้เป็น ผมขับรถไปผสมที่เก้ายอดแพร่ของเซเอ็กมา พ่อเป็นเห็นว่าเป็นลูก แบ็กดากอน
อ
แล้วผืมไปกดแล้วได้มาได้เป็นตัวนี้ครับ
ม
ตัวนี้เป็นคู่เกิดหมูเด้งไก่กระดูก ตอนนี้ผสมกับ
อ้าวผมก็มีนะ
เฟยหงไว้
ผมก็มีนะสายของไอ้หมุนเด้งอะนะไอ้ตัวเด้งอะนะ
ครับ
ของของ ซี เอ็ก กเก้ายอดอะนะอ่ะผมก็ผมมีผมมีพอดีว่าทีมงานเขาไปเอาคู่เกิด
ครับพอดีสนิทกันกับเซเอ็ก
มาคู่เกิดไอ้หมุนเด้งหรือสาเด้งนั่นแหละเอามาแล้วฝากผสมกับไอ้เจ้ายาเผลอผม
ครับ
แล้วนี่พอผมก็แบ่งตัวเมียเขาไว้แบ่งตัวเมียเขาไว้ตัวหนึ่งก็ก็เตรียมจะเอามานี่แหละเดี๋ยวจะเจอ
แล้วแบบนี้นี่เป็นแม่หลักเลยครับ พอดีเขากินไข่ก็เลยให้ปล่อยเลี้ยงลูกก่อน
อันนี้ผสมกับอะไรไว้ตัวนี้
นี่ เฟยหงครับ ชุดนี้ก็พออยู่สามสามรุ่น เก่งยกคอกทั้งสามรุ่นเลยครับ ก็คือเป็น พี่ลูกตัวเล็กๆนี่ก็คือเป็นเฟยหงคู่เกิดเจ้าเทาบุษบา
เดี๋ยวนะอย่าให้โดนอย่าให้โดนนี่นะ
นี่ครับก็เป็น ถือว่าเป็นชุดน้องที่สองไอ้เทานะครับ
อ๋อครับ
เทานี่คือรุ่นที่สองครับ
อื
ไก่ชุดนี้เก่งเก่งเก่งยกข้อครับพี่
ม เนี่ยนะ มันจะเป็นสีหม่นใช่ไหมฮะออกแดงแดงแบบพื้นตัวสีเทา
ใช่ครับ ใช่ครับแม่นี้ให้ลูกเก่งยกคอก
หรือหรือภาษาเหนือเขาเรียกหม่นนะเป็นสีเทาเทาแดง
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมก็เลย
เราหันกล้องแทนกล้องไปนี้แทนกล้องไปนี้
ผมก็เลยให้เขาพักร่างกายก่อนครับ
ให้เห็นให้เห็นบรรยากาศหน่อย อืมอันนี้ก็ยามเช้านะฮะก็จะนะครับไก่สิ่งที่จะขาดไม่ได้คือหญ้านะครับถ้าเราไม่ปลูกหญ้าให้มันกินก็ควรที่จะไปหาตัดหญ้ามาให้กินตลอดเนาะ
ฟาร์มที่รับฝากผสมอยู่นั่นอยู่หน้าเขาตรงนี้ครับ เป็นระบบปิดไว้ครับ
อ๋อ เป็นระบบปิดไว้
ไม่มีใครได้เข้า
ไม่มีใครได้เข้าเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนครับ
ครับ ใช่ครับ
ไปดูนี่ก่อน
มันจะรกหน่อยครับเพราะว่าเครื่องก่อสร้างครับ
ไม่เป็นไรครับ กำลังตอนนี้กำลังต่อเติมก่อสร้างนะครับ ถือว่าเจ้าเฟยหงนี่
ดีครับ
จ่ายลูกดีนะ ก็ต้องยอมรับสายเลือดของเจ้าเจริญทองว่ามัน มันส่งลูกดี อันนี้กำลังก่อสร้างนะครับกำลังต่อเติมล็อกอันนี้เอาไว้ปล่อยเป็นล็อก เอาไว้ให้ไก่เดินเอาไว้ไก่เดินออกกำลังกายตัวไหนที่จะออกทำการแสดงก็ปล่อยนี่
ใช่ครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ ก็ปล่อยไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วโซนนี้จะเป็นล็อกโซนของผมเองครับ
ชุดนี้ชุดชุดนี้ก็คืออาจารย์ใหญ่
ครับใช่ครับ
อาจารย์ใหญ่อาจารย์น้อย
เทรนเนอร์ครับ
ครูใหญ่ครูน้อยเนาะอ่าอันนี้ชุดชุดครูใหญ่ครูน้อยไก่ถ้าจะเก่งนะครับไก่จะเก่งมันก็ขาดครูไม่ได้นะครับไม่ว่าคนไม่ว่าไก่
ครับ เทรนเนอร์ครับ เทรนเนอร์
คนก่อนจะเก่งก็ต้องมีครูบาอาจารย์สอนนะครับไก่ก็เหมือนกันก่อนจะเก่งมันก็ต้องมีครูนะครูมวยครูสอนนี่นะครับเป็นตัวช่วยฝึก นะครับ ก็ลืมไม่ได้นะฮะสิ่งสำคัญคือครูมวยครูมวยต้องดีนะครับไม่ใช่ครูมวยเป็นเป้าอย่างเดียวยืนเพื่อรอให้คู่ต่อสู้ซ้อมก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เราต้องหาครูมวยที่มี จังหวะมีเหลี่ยมไก่ที่เราเลี้ยงชนมันจะได้รู้จักระวังตัวแต่ส่วนมากครูมวยเนี่ย มันมีเหลี่ยมดีแต่ว่าส่วนมากที่เขาไม่เล่นกันคือมันไม่ค่อยแม่น
บางครั้งผมซื้อจากสนามมาตัวหนึ่งใบเทาเลยก็มีนะครับที่เขาเขาแค่ยอมผมผมยอมซื้อ
ครับ ผมซื้อ ผมซื้อสี่ตัวละสี่ใบเทามาไม่ไม่เก่งเลย
ในสนาม ครับผม ผมชอบผมเห็นมันจะแพ้ผมนั่งรอเลยจนคนแพ้แล้ว
เหรอเออเอาเอาเพื่อเอามาทำครูครูมวยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับ อันนี้ก็โอ้เลี้ยงแบบเหนือเลยพวกนี้คือไก่หนุ่มที่ขึ้นกรงนี่คือหมายความว่าไงฮะ
นี่เป็นคู่มวยเหมือนกันครับ
ครูมวยเหมือนกันอ๋อโอ้นี่นี่ตัวเมียอยู่นี่
พอดี ยังไม่ได้ซ่อม
นี่นี่ดูนี่นี่ไฟหงบวกเทา
นี่เป็นบวกแม่หลักของเซเอ็กเลยครับพอดีแม่ที่เลี้ยงนี่เป็นแม่มือปืนครับ
อ่า อ๋ออันนี้เฟยหงเลย
ใช่ครับนี่เป็นลูกเฟยหงเลยแล้วก็
อ่ะไอ้ไอ้ดูไปรอบ
แล้วก็ตัวนี้คือ มีลูกสาวเพื่อไทยไม่รู้ของเสี่ยเอ็ม สุโขทัยครับ
ๆอ๋อ
แม่นี้ใจลูกดีกันสังเกตว่าคู่เกิดเก่งผมผสมกับเฟยหงไว้ครับ
เฟยหงไว้
พ่อแบ่งกัน
พอแบ่งกันเอ็มเอ็มนี่ก็คือลูกพี่หน่วย
ใช่ครับ
พี่หน่วยบ้านสวนอ๋อครับรู้จักกันครับพี่หน่วยรู้จักกัน
อีกหน่อยพี่มีก็ส่งมาได้ครับเนี่ยถึงเวลาติดกิ๊บก็แบ่งกันคนละครึ่ง
ครับ ครับครับ ได้ได้
นี่ก็รุ่นพี่มีผลงานแล้วครับ
ผมมีแม่ผมมีผมมีแม่อยู่ตัวหนึ่งเป็นแม่ที่ผมบอกว่าจะฝากมาเป็นเป็นลูกสาวเฮนรี่ตัวที่เบ็ดเที่ยว
ก็คือเฟยหง โอ้ได้ครับ นี่คือเฟยหง
ก็
คู่เกิดเทา number one
โอ้กระดูกกระดูกใหญ่มากเลย
ใช่ครับเฟยหงนี่เอากระดูกโตๆเบอร์แข้งมาก็พอ
เบอร์แข้งกระดูกเบอร์แข้ง
ความไวแล้วหัวดิ้นมี
เดี๋ยวเอามาฝากไว้กับเฟยหงอีกชุดนะ
ครับ
เดี๋ยวผสมแบ่งสักตัวครึ่งได้ไหมได้นะโอเคขอบคุณมาก
ได้ครับ นี่คือเป็นแม่ไก่ที่ผม ผสมใน ครับที่ว่าไว้เล่น
อืม
แม่ไก่ผสมไว้เล่นนะครับ
นี่ผสมไว้เล่นเลยเหรอนี่เป็นแม่หลักเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแม่พวกนี้เป็นลูกเจ้าทองเด้งผมทองเด้งมันแก่แล้วครับไม่มีน้ำเชื้อผมก็เลยเก็บ
อันอันอันนี้ผสมเทียม
ใช่ครับผสมเทียมครับ
ผสมเทียมกี่นาที ยี่สิบสองนาทีละเร่งเร่งหน่อย เดินเดินไวหน่อย
ครับผมผสมแม่หลักเลย
อันนี้ผสมแม่หลักเลยอันนี้แม่หลักทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ลงกับเฟยหงตัวเดียวเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห
ผสมเฟยหงไว้ครับ อ๋อนี่แม่นี่ก็แม่หลักเพิ่งออกลูก
โอ้แม่หลัก ไม่ต้องใช้อันไหนน้องเฟยหงตัวเดียวเลยเนาะโอ้นี่นะครับ แถวนี้ด้วยเฟยหงทั้งนั้นเลยดูป้ายครับนี่ขึ้นป้าย เฟยหงแม่หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์เทานัมเบอร์วันคู่เกิดดูเล็กนะครับนี่โอ้
แม่ไหนถ้าทำง่ายก็ได้เยอะนะพี่ นี่ครับอย่างนี้ก็
อะไรอะไรนะครับ
ถ้าแม่ไหนทำง่ายได้เยอะแม่นี่ไปให้ลูกเก่งครับแม่ นี่ก็ลูกเฟยหงเหมือนกัน
โอ้ เฟยหง แม่เป็นคัมแบ็ก
ครับเป็นทองคัมแบ็ก
แล้วอันอันนี้ตัวตัวนี้เป็นลูกเป็นลูกเฟยหงเหรอครับ
ทองคัมแบ็กก็ ใช่ครับ
ไม่หมายถึงตัวเมียครับ ไม่ใช่
ไม่ครับ แม่นี่เป็นลูกสาวทองคัมแบ็กครับ
ของคัมแบ็กอ๋อแล้วมาใส่กับเฟยหงไว้อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นสายเสกสรรปวุฒิ
คัมแบ็กก็คือก็เป็นสายเดียวกันที่พี่ออนมีเยียเยียออนไลน์นะครับ
อ๋อไอเยียออนไลน์ของตรงเสียออนนะ
ครับเยียออนไลน์ ก็สายเดียวกัน
อืม อันนี้ โอ้ทำไว้ไม่มีตัวไหนเลย
นี่ก็เป็นจอมทัพตัวที่ขายให้เฮียคำครับ
จอจัด อ๋อ ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นลูกตัวไหน
ตัวนี้ลูกจอมทัพครับ
ลูกจอมทัพไม่ใช่ลูกเฟยหงนะ
ครับตัวนี้
ตัวหนุ่มนี่ล่ะตัวหนุ่มนี่ลูกใครครับ
ตัวนี้ลูกเฟยหงครับเฟยหงแดงรันเวย์ครับ เห็นแววดีก็ใส่ล็อกไว้ครับ
อ๋อ เก็บไว้เห็นแวว
ครับรอยโตโตเกินครับพี่
กี่เดือนนั้นอย่างเงี้ย
น่าจะสักหกเดือนครับโตเกินครับ
หกเดือน กิโลครับ
มีสองเจ็ดแน่นอนครับ
โอ้โหมันเต็มตัวไม่สามโลเหรอมีแน่เนาะ
<laughs> ครับ
มันมันมัน
พอดี
มันมันลองลองโฉบแล้วมันตียังไง
เป็นไก่หัวดิ้นดินคางดีครับ
หัวดิ้นดึงคาง
ผมเห็นวันนั้นแวบนึงผมว่า
ไม่ไม่ไม่มีตะขอเพชรเหรอฮะตัวนี้ไม่มีสายเลือดตะขอเพชรใช่ไหม
ไม่มีครับ แม่เขาเป็นแดงรันเวย์ผมเองครับ
แดงรันเวย์ใส่กับไฟหง
ใช่ครับ
ที่ชื่อว่าคางเขาติดติดติดแม่
แดงรันเวย์ครับ
แดงรันเวย์ติดคางเขาใช่ไหม
ครับ มันจะมีง่อนทาง
อ๋อ
แม่ของแดงรันเวย์
แล้วมันใหญ่ใหญ่อย่างนี้ใหญ่อย่างนี้ เรามีคู่ชนไหมไม่มีนะ
ก็ต้องลองดูครับว่ามันเก่งได้แค่ไหนครับ
ถ้ามันเต็มตัว เต็มตัวมันก็จะสามโลนะก็ไม่มีแล้วทั้งอย่างนี้
นี่ก็ลูกแดงรันเวย์นี่ก็เป็นหลานเฟยหงครับตัวนี้ก็เก่งเห็นแววแล้ว
ถ้าไม่มีคู่เดี๋ยวแบ่งผมไปนะ
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้ก็เป็น ลูกทองเมื่อวาน
อืม อ๋อตัวนู้นนะฮะตัวนี้คือตัวนี้
เรา ตัวนี้เป็นลูกเจ้าสาเด้งครับใช่ครับผม
อ๋อลูกสาวลูกสาวเด้ง
เพิ่งจะสุดครับเพิ่งรอล็อกเสร็จปุ๊บจะขึ้นไปเลี้ยงครับ
ตัวเนี้ยนะอ๋อลูกสาวเด้ง
ครับ จะเป็นไก่ข้างหน้า ส่วนมากผมจะพัฒนาข้างหน้าครับ
แต่หลักๆเลยส่วนมากจะใช้เฟยหงหมด เฟยหง
แม่ไก่ที่ผมมีอยู่
ทุกตัวไม่ว่าจะพ่อไหนก็ช่างเดี๋ยวพอสุดท้ายปุ๊บต้องมาเจอกับลูกสาวเฟยหง
ใช่ครับต้องเจอเฟยหงเพราะว่าเฟยหง
เจอเฟยหง
เพราะเมื่อก่อนผมจะตั้งรับไม่ค่อยเก่งแต่เตะดี
ตั้งรับไม่ค่อยเก่งแต่เตะดี
แต่ได้เฟยหงมาก็จะครบเครื่องนะครับ
อ๋อเฟยหงมาครบเครื่องแต่มันครบเครื่องจริงเนาะสายสายนี้ต้องยอมรับมันเนาะแล้วการจ่ายลูกมันผมชอบมันนะที่ผมติดตามเป็น
ใช่ครับ
story มาเนี่ยผมดูมันจ่ายลูกอะอย่างเจริญทองจ่ายลูกมาไม่ว่าบวกแม่แม่อะไรที่ทำทำไว้เป็น
ถ้าเหยียบขึ้นหลักเอ็มแล้วแล้วหัวดิ้นจะเป็นยอดไก่ทุกตัวนะครับเจริญทองครับ
ยอดไก่เนาะเออให้ลูกมาเป็นยอดไก่เลยอ่ะ
ครับ ถ้าขึ้นแล้วหลักเอ็มแล้วเหยียบ
ใช่เป็นยอดไก่จริงๆอันนี้เราต้องยอมรับนะฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
ไม่ว่าทุกฟาร์มไหนในในทั่วภาคเหนือนะครับตอนนี้ใครก็ต้องมีสายเลือดเจริญทองติดไว้นะครับเนาะ
แบบ เฟยหงถ้าเข้ากับแม่นี้ก็ลูกชนะหลักเอ็มไปแล้วนะครับที่สนามบ้านใหม่
นี่เนี่ยฮะนี่ฮะเฟยหงเข้ากับแม่นี่เหรอ
ครับแม่นี้ก็คือทองเด้งลัมโบ้
แม่นี้ทองเด้ง
แม่แม่นี้ใจลูกเข้ากับเฟยหงชนะหลักเอ็มนะครับ
โอ้ชนะแล้วโอ้
ที่สนามบ้านใหม่ตีตีสองตาแล้วนะครับ
แล้วอันนี้อันนี้มีคนจองยังฮะชุดนี้
นี่นี่ไม่ไม่ใช่เฟยหงครับนี่ ที่เขาเลี้ยงลูกอยู่กับเจ้าจอมทัพจอมทัพก็คือเป็นลูกเฟยหง
อ่า จอมทัพลูกเฟยหง
ครับที่ขายให้ที่เอาให้เฮียคำไปอะครับ
ก็ก็คือจะ อ่า
ก็คือว่าจะเติมกระดูกขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อเติมกระดูกขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
อ๋อโอเค
แบบชุดนี้ก็แบ่งให้กับคุณเอ็มไปคนละสามตัว แม่เขาฉีกทางเยียสนั่น มา
เนี่ยนะ
นี่ก็เป็นเยียเลยนะครับถือว่าได้เล่นแน่แม่กระดูกมาแบบนี้นะครับ
เยีย อื มครับ
นี่ก็ลูกเฟยหงครับ
ลูกไฟหงแม่แม่เป็นเยีย
ใช่ครับ ครับแม่เป็นของเซเอ็ม
อ่าแล้วแต่เนาะคนชอบชอบสายเยียสายอะไร
มีล็อกอยู่อีกสองสามที่ครับมีอีกสาม
อ่าไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้มาเห็นนะฮะแล้วก็ได้รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้คือหลักๆเลยนะครับไป
ครับ เดี๋ยวมาเที่ยวครับ
หลักๆเลยก็คือคุณหนุ่มลำปางนะครับ เขาจะเน้นเฟยหงเป็นหลักนะครับ เฟยหงใส่กับแม่ตัวไหนคือแม่จะเป็นแม่สายไหนก็ช่างนะครับขอให้ตีถูกตีแม่นลูกออกมาได้เล่นแน่นอน
ใช่
นะครับเฟยหง
ข้อดีหัวดิ้น
ข้อดีแล้วก็เราก็มาเพิ่มมันก็จะได้เป็นสไตล์หัวดิ้น
ครับหัวดิ้นทุกแม่นะครับ
หัวดิ้นแข้งหน้าหัวดิ้นแข้งหน้า
ครับเฟยหงนี่ให้ลูกหัวดิ้นทุกแม่
ให้ลูกหัวดิ้นทุกแม่
ครับ
แต่ที่สำคัญแข้งหน้าไม่หาย
ครับ
ก็ถือว่า ต้องมีนะครับ
ตรงนี้
ต้องมีเลยนะครับ สายเลือด สายเลือดเฟยหงนะครับต้องมีติดนะครับ
ตรงนี้จะเลี้ยง เลี้ยงตอนฤดูฝนไม่ได้ ผมเพิ่งสร้าง
พวกไก่ไก่คู่ซ้อมมีไหมเป็นลูกหลานเฟยหง
ไม่ไม่มีนะครับ
ที่ไม่ไม่เก่งอะมีไหม
ไม่มีครับ
เอาถามกันแบบตรงๆไม่มีเลยเหรอ
ถ้าถ้ามีตำหนิมาปุ๊บนี่มีแต่ เอฟ ซี รอเลยครับ
อ๋อถ้ามีตำหนิก็คือ เอฟ ซี รอแบ่งเลยแต่พวกนี้
ครับ ไม่ไม่มี
ไม่มีลูกหลานเลยแสดงว่าลูกหลานมัน
ไม่มีครับ ส่วนมากจะเป็นซื้อมาทำโดยตรงเลยครับ
ลูกหลานมันนี่แทบไม่ได้ทิ้งเลยอ่า
นี่ครับ วินเนอร์พวกนี้ซื้อส่วนมากจะซื้อจากสนามมาครับ
อ๋อ พอไปเห็นดูแล้วมัน
ครับผมชอบซื้อถามคนในสนามได้ว่า ผมซื้อครับ
ตัวใหญ่ ตัวไหนเขาจับยอมมาเราก็ซื้ออ๋อ
ใช่ครับ ซื้อ
มันทนนะเนาะเราเห็นความทนมันเนาะ
ใช่อยู่ไหมเขาว่าถึงสนามครับ
เออ ก็
เอามาวัดกันกับไก่เรา
วัดไก่เราอ๋อ
แต่เราก็จะแข็งขึ้นไปอีกนิดครับ
ครับ โอเคครับ <coughs> นี่แหละครับก็คือแหล่งเพาะ <coughs> แหล่งพัฒนานะครับ อีกที่หนึ่งนะครับของ คุณหนุ่มลำปางนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็น แหล่งรวมสายเลือดเจริญทองนะครับ ก็ถือเป็นลูกเจ้าเฟยหง เยอะเลยนะครับ มีอีกสามจุดนะฮะคือยังเดี๋ยวค่อยรอชมคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่ามัน มันไปไม่มันไปไม่ทั่ว เพราะว่าไก่มันเยอะ
ใช่ครับมันต้อง นั่งรถไปครับ
ต้องนั่งรถไปอีกเนาะอืมไม่เป็นไรได้มีโอกาสเอาไว้
ใช่
ก็จะพาไปชมนะครับเนาะอ่ะวันนี้นะครับผมแล้วผมนะครับกับคุณหนุ่มนะครับลำปางก็ขอใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่าน ทุกครั้งในเวลาที่ผมทำคลิปใหม่วันนี้ ผมนาจ เต็งหนามและคุณหนุ่มลำปางก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหนุ่มขอบคุณครับ
ครับครับ